อ่าออกมาเลยบาทปล่อยเพิ่นกินตอนเศร้าตอนแรงเพอลุงไงเนาะมื่อเศร้านี่แมงนิ้วกะเอาออกมาปล่อยกินสองสองสามชั่วโมงแล้วก็เอาเข้าเนาะพอไี่เน่พาพอลุงมาเบิร์มาเลี้ยงงัวเดิมมาหนึ่หมวกหมวกตัวคือบ่มาสะลูกหมวกหมวกลูกอยู่ไสนอยู่เชื่อพูดโดยไปงา โลกระนาซา,าห้องหมูห้องอายอลยกกาอยู่พังหน้าไอ้นี่นี่กต่แมงนี้ววานวานเนี่ยเอาเส่งมากกวมามันตกไปหน่อยนะมันเลยหคแก่ค็นสั่นไม่ว่าเป็นแขงจะลง ัตว้าวแดดออกแจ่งสว่างแล้วบบบนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะใ้ลูกไงอืมไปเปิดแหบ่เออะไรงัวอะไรงัวหมอกกรบโปรใส ไปไปไล่หงอยอย่างนี้มาไว้ดูไว้โว้ยไล่งไหง <c oughs> อยเอาสวัสดีป้าลุงเนยฮะฝุ่นเลนนะบ้านนี่เอาสบายดีเด้อป้าลุงเนาะสบายดีแด่สวัสดีป้าลุงเอฟซีกันเบิร์ดสุกุสุคนยินดีต้อนรับข่าวสู่ซ่องยูทูปแม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมมันนี่กันพอกันยามแร,ง,รงๆเด้อป้าลุง วินหันมาหาแม่ก่อนสบายดีป่ะลูกก่อนสบายดีก่อนไว้ง้ออยากออกเลยนี่ไว้ถ้าวินบ่สบายดีง้อบ่ได้ออกแล้วมัาหันสบายดีป่ะลุงนม่สบายดีเด้อไป้แากออกมาพี่ไปนี่แยกออกมาพี่จ้ะนะแยกมาข้างนี้แม่จะเปิดตูง้ง้อก่อนเด้ออ่าออกมาเลยบาด ปล่อยเพิ่นกินตอนเศร้าตอนแรงปลุาะดูเงนเนะาะมื้อเศร้านี่แมงเนี้ยวกะเอาออกมาปล่อยกินโซงโซงสามชั่วโมงแล้วก็เอาเข้าวเนาะพอได้เพิ่นได้กินหญ้ากินโซงนะมาพี่ลูกงัวนนนะฮะมาแมา่อย่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมาไหมา,มาไปไป,ไป,ไปห่พมพบปะเดี๋ยวจะสารงัวนนะงัว,วไปเดีย๋ยวนี้นะไป พูดไปหฮมพูดไปฮะวินสิไปเรียงงวัวบ่เรียงงัวก็อยนะู่หฮมแน่ฮ่าม่จะอยากให้แม่อู้อู้ไ,ได,เดงงนะ้เรียงงวัวเห็น่ะเรียงงัวแบบสิอู้อู้ไปใช่นะ่ะแบกบแมบบ่แบกแน่วินถอกน้าใส่แม่อย่างนี้ก็สิไปลกูกกาก่อนไปลุงไงอ้เนาะบัดน,นี้ล,ลูกกาถ้า บ bon ๊วยใชะบาดูมาอื่นสะนี่เบิ่งเด้๋ปลาลุงเบิ่งบ่าวินเนอร์นี่ปลาลุงเอ้ยวินเนอร์พาปลาลุงมาเบิร์มาเลี้ยงงัวเดิมมาหนิหมวกหมวกตัวกูบอกมาสะลูกหมวกหมวกลูกอยู่ไสอยู่เซอร์พูด้วยหมวกไอ้เซอร์เพิ่นป้าไว้แล้วก็ใส่ปลาลุงเอ้ย ไปซื้อมาวานนี่กับป้าหมวกไว้ให้น้องใส่ผืนใหม่อีูวันนี้พูดแล้วผืนสีอ่อนน้องบินเนาะหมวกกัให้เออนิ้วมาให้เงในห้องนิ้วเด้อนิ้วเอมหมวกไหมนาะไงเด้อลูกด้วยบอกเออนิ้วบะเบิลงวเข้าไปเลยเฮ้ยให้เออนิ้วมาเอาน้องก่อนให้เออนิ้วเบิ่งงัวเนาะเมื่อนิ้วกับสีโลกาใกล้ๆนี่แหละไปดูไงเนาะตาแ้าใกล้ๆนี่เด้อ ไปเสดนันเด้เฮ้ยปลาลุงเอ้ยขันขี้ดื้อมาเมยมาเม่์มาเมย์มาไหนงัวพี่นล้วมันลกพักแขงง้ออะไรนลูกเอ้ยเฮ้ยป้ามึงในฝนสิมาอีกแล้วผตกทุงมือปลาลุงเอ้ยเนาะฝนกะตกแต่ว่าแห้งแต่บนเพิ่งตกบดนเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัวมาแล้วมาเลยแม่ เฝนตกบ,กบอดน,น,นแล้วก็เลยน้ำห้องกับบ่บ่มีตกแล้วก็แห้งแล้วก็ยุดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอะไรก็าบปตกถ้าว่าตุกบดคืนหรือว่าสามสี่ชั่วโมงก็ขึ้น,สนเส้นน้ำลายอยู่ก็ลุงเอ้ยเนาะตอนนีเ้เ้าก็ยังขาดน้ำน้ำก็มีอยู่บางให้ไอ้แดงง้อกันได้คาดเวดเด้ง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 ไปไอ้งง้อกันตอกเป็นไว้ก่อนมา,าเน,นีเ่น เฮ้ยเนั waited, so its, ่นเห็ดยังฮะยุดยุดยุดขึ้นมาไหมเห็ดน้มหมดได้เขึ้นนี่ปลาลุงเอ้ยมักดิ่นคืออย่างในผู้ที่ไม่เสกไม่เสยไปตีคนกันเหมือนนี่บ้างหืมอืมบ่เด้อนี่แหลถ่านมาเด้อนะเฮ้ยเฮ้ยจานน่นจะมาจับอีกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่เอไป นายวินวินฟักกระแหงอ่อนนี่วิ่นเอ้ยน,นี่มาดูนะาักกระแหงหน่อยอ่อนกำลังงามหาเดีด๋วยวมาได้บาทนี่วินมาเด้ลย,ย,ยมาเด้อแหตุพี่มาขั้นนี่มาขั้นนี่นี่ขึ้นมาทั้งพี่ขี่ขึ้นมาพี่ ไป้ลูกคอยคอยคอยเออไป nga โลกระส่าห้องหมู <c oughs> ห้องไอายอายโลกา,าอยู่ทางหน้าพูดไปงา้งางง้างง้างเที่ยงสชไปงา้งางง้างไปอีกไปแอนสมมือคือนบอ่อไม่เมเลยนะไปดูไป นี่สิโลกกะตานี่เด็กปลาลล่เลยท้อโลกหลัดงวัวใช้กบนะ่ะแม่นบอเห็นบอตกคันนาได้ไงมาพี่โลกจังนะลูกมาพี่เห็นบก,กบนะ่ะอืมผัวหลัดงวดัวเด้องัวลงมาเลยเด้อหลัดงัวเด้อเด้อ งอกระดือดือพี่น้องเนาะตัวผูกตัวบ่ผูกเพราะว่าบางตัวเพิ่นก็บ่มีเสือกอืาใจัดงเด้อทางนั้นเด้อลูกเด้อพากันนางิทางนั้นเด้ออือปป่สิโอกาส่ะเออัดทางนั้นแล้วพาน้องไปิแล้วเอนิ้วก็ได้ ก่อนเท่ากับไปดูหน่อยเนาะตังง่ายเอ้ยอบก่ะลองถกเนก่อนดูนนะคอยว่บนคอยอยู่ไหนแล้วกัได้แล้วมาเป็นอห่ทางเนาะ ใหญ่เหยอนี่เหรอชิมี่ยขวไปลงเลยนะเหมือนข่าโกนแบบงอได้หรอเนี่ยัวเด้อ ขาดพุกูนหน้าบาทเนาะเพราะว่าเาบริเซน่าไว้เนาะขาดนขาดไปว่าขาดขาดไม่มีห้าเนาะขาดพุกนาาูนคือแม่คือแม่ลูกคือแม่เด่ย๋ยวดม่ดูเว้ย นี่นี่กระแมงนิ้ววานวานเนี่ยเล่นมากคนมันตกไปหน้องเนานะมันเลยโค๊กก้าฮู้จุด แข่งอยู่กับลุงเลยนะ ตาน้ามัวเซ่พอรู้ไหมเนาะตาแรกที่แมวนิ้วโรคหนึ่งพักทีหน่อยเนาะคอยแต่ว่าตานี้น้ามัวคอยเซ่จะได้หกกักคนอันนี้ก็พคอยเหมือนกันแต่ว่าหาักอันนี้บวยขาว ถาพบุญตนะอนมกนะนก็ลเนาะดึงพบุญงอกมาเกิดะเนาะดึงกลูกกลาถาอีก่าเขา,าสะพม่น้อยเนานะ ไปน้ำแม่มัวไปน้ำ แข่ปงปลงาโล้เนอ่ะน้อยๆแต่ว่าแข่งแต่คนสันเม่ว่าคนแข่ลงลาเลยนอะไห้พูกับบริษัท แล้วก็หองน้อยห้องน้อยเอ้ามองัวเลยดูเลยสวดเขี้ยวไปเลยแมวเงี้ยไปได้ แม่บะนี้เขาอุดกันเลยเนาะเขาอุดเลยก็นังมันบมริกรูลเหมือนเนาะโมริกนเพราะว่าเขา,าอุดไว้แบบมันเจ็บกันเนหะ็นแล้เอาอยาปิฟันใส่กพะพอดีว่ายนอยนึเนงนเจ็บอีก แก่เนกลัวเลยลูกอีกมาลุงเลยนาะเพราะว่าตอนแมงนิ้วคลอดอ่าน้องนิ้วกะลอดมาแล้วประมาณเดือนนี่แหละมาลุงเลยเนาะน้องนิ้วกะงออเดือนแค่เพื่อเข่าเหมาันปวดเข่าวขาเลยไปถอนถอนออกก่นอนเศร้าแล้วก็มาหากทีิมาเจ็บอีกมาลุงเลยเนาะในแปดเก้าปีเ,เจ็บแต่ว่าเจ็บเริมไม่ หัลิมล้มนัน,มน,น,น่นน้องรไปแด้น้อแต่ก็คุ้นอาางอีกใช่ไนมะกกันผูก อยู่นแล้วไอ้กล่องไอ้ตุ๊กเลยฮะเอาเมนิ่งเอ้ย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 อืมอืมงาเป็นงานาะเราอยากกินบะแม่มนะแม้งัวเด้อเออพวกนี้เป็นอะไรงัวก่อนไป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 อย่าเห็ดได้กล่องแม่น่ะ เฮ้ยแล้วพี่มายืนทางนี้มาวินมายืนให้ปกาลุงเบิ่งแน่เก็บเกี่ยวดิ

ร้องพระก็แม่รองน้ำเด้ออย่าอย่า,ยยา,ยาเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่างวินเพิ่นสิต็อปคลิปปลาลุงมือกันดิวินงวิ่เฮ็ดเป็นแท้วินมึงก็ดุนหน่อ้ไหมเอาแม่เอาแม่ mời này, đây. Đang, bố. Bố luôn Đang. Đang Đang này, luôn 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 bố mẹ luôn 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 หนึ่งเลยสองมัดกับเบอร์ก็ยัง่พอพอแลวเนาะตอนวานก็คือว่าใส่ลายยู่ก็เลยเนาะยุดยุดอย่าเห็ดอย่าเห็ดตัเตอนออกกบ้างบ้างวาน อย่าจุนย้าจ้ะไหให้ตกใด้ดูอ่ะมึงจปุกเสน้องก่อนเลยน้องวิมก่อนเลยอุ้ยบุงเลยบุงเสีน้องก่อน ตีแม่นี่ะ <inä? S 1> ถึกแม่นี่ถึกร้องบนถือุ้มอะไรพูดเปน่ะงไงอ้ยเอวบบอะใ่ค <Consider> <h> ้นกถือข้นเห็นแลลูกเฮ้ยาหน่อกไปไปพาหน่องมาไปไปวินปไปไปาปปบว์ตกแม่

น้องเมืออะไรมาส่อแม่พระลุงเลยนะเนาะไปได้เหตุเวียกเหตุงานและเนีนนรรน้ยเนี้ยเนี้ยบลกตัวน้าลูกคนน้าเนี้ยย่าย่าบลกตัวน้าลูกล่ะไปพาน้องเมื่ออยู่โต๊ะผู้แนงวงัวเด้อไปสับปลลุงเลยบ้านเนานะแม่งเนี้ยค่ะจะได้ขอรำลาปลาลุงก่อนเด้อเนาะไปพบพอกันคลิปหนะ้าสบาน,นี้เนาะคลิปนี้กะขอลูกกลาก่อนปลาลุงเลยเนาะ ก้าไปน้ำปวดเขียวไปน้ำแบบนี้ปลาลุงเลยค่ะลึกกร,ระทึกก้าก็ได้ปซาซ่ปลาลุงเลยเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อเนาะพบพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณปลาลุงเนี่เอฟซีลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องนิวตลอดมาปลาลุงเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพบพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ